สร้างโกดังทั้งทีเลือกแบบที่สร้างเร็วแข็งแรงและใช้งานได้ยาวๆดีกว่าครับ นี่คือโกดังสำเร็จรูปที่เรากำลังสร้างอยู่บนพื้นที่พุทธมณฑลสาย 5 ขนาดใหญ่กว้าง 40 ยาว 48 เมตร สูง 9 เมตรเลยทีเดียว จุดเด่นของระบบสำเร็จรูปคือทุกชิ้นส่วนหลักถูกผลิตจากในโรงงาน ถูกออกแบบมาให้ติดตั้งได้ทันที ควบคุมคุณภาพมาเรียบร้อย พอมาถึงหน้างานก็ประกอบได้เลยไม่ต้องรอปูน ไม่ต้องเสียเวลาเหมือนการก่อสร้างแบบดั้งเดิม จากที่เคยใช้เวลาก่อสร้างหลายเดือนตอนนี้เราสามารถส่งมอบโกดัง พร้อมใช้งานได้ภายในเวลาเพียงไม่กี่สัปดาห์ เร็วกว่าเดิมประหยัดเวลาประหยัดต้นทุน และที่สำคัญ คุมงบประมาณได้ไม่บานปลายแน่นอน โกดังสำเร็จรูปจึงไม่ใช่แค่เร็วกว่าแต่ยังคุ้มค่ากว่าแข็งแรงทนทานใช้งานได้ยาวนาน เราให้การรับประกันโครงสร้างยาวนานกว่า 10 ปีเต็มมั่นใจได้ตลอดอายุการใช้งาน ด้วยประสบการณ์ด้านการก่อสร้างมากกว่า 18 ปีผ่านงานมาแล้วทั่วประเทศ คุณจึงมั่นใจได้ว่าทุกขั้นตอนทีมงานของเรา พร้อมดูแลตั้งแต่ปรึกษาออกแบบเขียนแบบ การวางผังหน้าไซต์งานจริง การทำงานพื้นและฐานราก โดยเรามีโรงหล่อของเราเองสะดวก และง่ายสำหรับงานฐานรากสำเร็จรูป การติดตั้งโครงสร้างสำเร็จรูปงานรับประกัน และการดูแล หลังส่งมอบบอกได้เลยว่าเรารับครบจบในที่เดียว อีกหนึ่งความพิเศษของโกดังหลังนี้ก็คือผนังและหลังคาเราใช้วัสดุ EPS ตรงกลางอัดด้วยโฟมที่ไม่ลามไฟปลอดภัยกว่า และยังช่วยให้คุณไม่ต้องทำฝ้าประหยัดทั้งค่าฝ้า และค่าทาสีไปได้อีกเยอะ มาพร้อมฉนวนกันความร้อนในตัวช่วยให้โกดังเย็นลงได้จริง และยังช่วยดูดซับเสียงลดเสียงรบกวนได้ดีทำให้ภายในโกดังเงียบน่าใช้งานขึ้นอีกหลายระดับ เลือกโกดังสำเร็จรูปสิครับเร็วคุ้มค่าแข็งแรง ได้มาตรฐานประหยัดกว่าและมั่นใจได้จริง ติดต่อเราได้เลยวันนี้ แล้วคุณจะรู้ว่าการสร้างโกดังง่ายกว่าที่คิดเยอะ